พี่น็อตตอนเนี้ยกองทุนลดหย่อนภาษีขาดทุนหนักทำยังไงดี
โอเค เริ่มต้นอย่างนี้ เราต้องมาดูว่ากองที่เราถือเนี่ยเป็นกองที่ดีหรือเปล่า สินทรัพย์ที่เราเลือกลงทุนยังมีแนวโน้มดีอยู่ไหม ซึ่งวิธีดูอ่ะก็ง่ายๆ ถ้าเป็นกอง Active ก็ควรจะชนะ Benchmark ได้ หรือว่าถ้าเป็นกอง Passive ก็ต้องดูว่ามันล้อไปกับ Benchmark หรือเปล่า ส่วนวิธีการเปลี่ยนกองก็ต้องมาดูว่าตอนนี้ครบเงื่อนไขถือครองแล้วหรือยัง ถ้าครบแล้วเราแนะนำให้ขายออก แล้วเอาเงินกองเดิมเนี่ยมาซื้อลดหย่อนภาษีใหม่ ก็จะช่วยให้ใช้สิทธิ์ลดหย่อนภาษีด้วยเงินกองเดิมได้ด้วย ภาษีที่ลดหย่อนได้เนี่ยก็ถือว่ามาช่วย support ไอ้ส่วนที่ขาดทุนให้ขาดทุนน้อยลง หรืออาจจะกำไรได้เลย แต่ว่าถ้ายังไม่ครบเงื่อนไขย้ำนะครับห้ามขายเด็ดขาด แต่ต้องกดสับเปลี่ยนไปที่กองภาษีใหม่เท่านั้น ไม่งั้นจะถือว่าผิดเงื่อนไข เดี๋ยวจะมีเรื่องปวดหัวต้องคืนภาษีตามมาได้ ใครที่หากองทุนภาษีสำหรับลงทุนยาวๆ กองทุนผสมเนี่ยเป็นทางเลือกที่น่าสนใจ โดย RMF แนะนำในช่วงนี้คือ K WEALTH Plus Series ซื้อง่ายลงทุนสะดวกแค่มี K Plus ก็สามารถลงทุนได้เลย ดูคลิปนี้จบแล้วฝากกด subscribe ช่อง K WEALTH ให้ด้วยนะครับ